สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง biego Nattasan วันนี้จะพาทุกท่านมารับชม พิธีมอบรางวัลฟุตซอลลีก 2020-2021 ของสุนทรภู่จูเนียร์ค่ะ ฟุตซอลลีกในครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีท่านผู้นี้ค่ะ ร้อยตำรวจโทอดิเรกวงจำปา หรือครูเรกสุดหล่อของเด็กๆ และขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆคนที่ทำให้งานในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีค่ะ
คู่สอง ใครได้ ก็มาที่ติ๊ก ติ๊กมึง ไอ้ดีใจไอ้ติ๊กได้แล้วไอ้ดีใจเย้ โอ้งงกับชีวิตอะไร คู่สาม คู่สามไงแทง ไม่รู้อีก คู่สุดท้าย นัดมานัดมันใส่แต่คู่เดิมมาถุงเท้าเนี่ย เร็วดิไวๆพอเป็นหนุ่มแล้วมันเริ่ม ไม่น่าอายเลย ปวกแดง FC ครับขอเชิญเลยครับ ขอเสียงมือดังๆหน่อย ครูก็คงไม่มาด้วยหรอกครับครูก็อยู่ข้างนอกคงไม่ได้เหรียญอาเชิญหัวหน้าทีมมารับมาทั้งทีมครับมาทั้งทีม นี่ก็สุดยอดครับฝ่าฟันมาได้300กว่าทีมครับ เข้ามาเหลือ4ทีมสุดรอบ4ทีมสุดท้ายนี่ฮะถือว่าไม่ธรรมดาครับ ถือว่าไม่ธรรมดา ไอ้เจมันขำสีเหลืองครับ ได้แก่นักเตะอวตารสามย่านซิตี้ เป็นเบื่อเลยเนาะ ก็ ภาพนี้ก็จะช้ำไปเป็นปีนะฮะ สุนทรภู่ FC ครับขอเชิญครับ กัปตันทีมรับก่อนครับกัปตันทีม มาเลยมาเลยเข้าแถวแล้วขึ้นรับตัวนี้คุณอัดยืนมอบตรงนี้เลยครับ ครับผมช่างภาพก็อยู่ด้านนี้มาต่อตรงนี้ครับ ครับพาเมียมาด้วยอีกคน เฮ้ยไอ้ป้อม ลูกมาปีแรกได้เหรียญเลย นี่ครับบอลไอ้ติ๊กเดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้จะดีใจขนาดไหนนะฮะ กี่ ดีใจเบอร์ไหนครับ ริบเหรียญเดี๋ยวจะริบเหรียญ คุณตุลครับคุณตุล
กูเลยก่อนไปเลย
ไอ้ดีใจหน่อยไอ้เฮ้ยดีใจเบอร์นี้ อย่างลมมึงกูไม่กลัวฟ้าแต่ว่าโอ้โห นี่ก็กัปตันสีน้ำเงินครับเอาช่วย ครูใหญ่ครับครูใหญ่ครูสีน้ำเงินครับ ครูใหญ่อยู่ไหม ครูสีน้ำเงินไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรไม่รู้ ทำทีมจนมาอันดับ3ลูก ดีครับ แล้วก็ กระทวินมอบ
พี่ผู้อร่อยมากไหมโลอ่ะ อร่อยมากไหม
ฝากที่ไม่มานะฝากครูไว้ครับครูไว้ครูไม่รู้จำชื่อลูกศิษย์ได้เปล่าไม่รู้ กัปตันทีมครับกัปตันทีมครูใหญ่หันหน้ามาทางนู้นครับดูกล้องครับกัปตันทีมครับเอเจครับ ออกไปข้างหน้าออกไปข้างหน้า ครับมาจากนี้หน่อยตากล้องเขาจับภาพ ไอ้ชนนะ ชนเอาวะวันนี้ไม่พ้นคืนนี้ละทังละไอ้ชนนะ
พี่ผู้ป้าผมจะไปเอาป้าผู้ แม่ผมจะไปเอาน้ำ
ครับขอเสียงปรบมือกับอันดับ3ในรุ่น10 ปีครับสีครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ สีชมพูแหละงงอีก ช้าช้ารีบเหรียญอย่าแอคครับไม่เก่งเลยอย่าแอค เอามาขึ้นตรงนี้เลยครับ ไอ้เกตก็ยังได้เหรียญทองแดงนะเมื่อกี้สีแดงอดนะ ตะโก้นี่ก็ได้2 เหรียญครับ ถ้าแลกเป็นเงินสมัยไปโอลิมปิกนี่น่าจะได้หลายล้านนะ เหรียญทองกับเหรียญทองแดงนี่ ค่อยๆลงโอ้โห ออฟสุดรอสุดรอโอ้ย เด็กสร้างเด็กสร้าง เฮ้ยไอ้ตัวนี้ใจเย็นโอ้ใสเลยว่ะ กัปตันคุณครูนะครับคุณครู ครูเอครูแดง เชิญครับเชิญครับ นี่ฮะทำทีมมาจน นัดสุดท้ายฮะน้ำตาไม่รู้หมดไปกี่ปี๊บแล้วครับทีมนี้ครับ วันนี้ man of the match ด้วยนะนี่วันนี้ คุณครูครับคุณครูรับเหรียญจากพี่อาจครับ เข้าแถวเลยครับเข้าแถวเลยเข้าแถว รองชนะเลิศได้แก่ นักเตะจอมเวทมนต์แหลมสนครับ นำโดยเจ้าแม่สายบน <laughs> ยาหยีนะครับ ที่สองครับที่สองอย่าไปยุ่งกับที่สามกันลูก ระวัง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 
พี่โพพี่โพ พี่โพพี่โพ โคตรเค็มอ่ะ
โต้ครับศิลวิทย์วงปกครับสรวิทย์วงปกนี่มาปีแรกก็คว้ารองแชมป์กันแล้วครับไอ้โต้นี่ คุณต้ารัชตะนี่กับศิลวิทย์สวัสดี ผู้รักษาประตูจอมหนึบครับ ธีรพร ผู้อ้วนผักสอนรุ่นฝั่งที่จริงน่าจะเป็นครูยุ่นมากกว่าครูยุ่นสอนทุกทีมนะใครไม่มาเนี่ย ครูโอตั้งแต่ทำวันนั้นแพ้4ทีมรวดครูโอไม่เคยโผล่นะปรเมศมีบุญนะครับ ครับเตรียมครับอันนี้มอบให้เลย กัปตันเอาไปมอบให้คนที่ไม่มาใครไม่มามั่ง ถ้าแถวให้สวยๆครับ อ้วนไปฐานะเป็นครูก่อน วันนี้เสมอกันไปสุดมันครับ6-1ครับ
เดี๋ยวหน้าอย่าเล่น บอกคุณเหล็กเลย จะเล่น จะเล่น พี่ก็เล่นคุยกัน ก็พี่คุยกันหนูว่าพี่เล่น เขาลองว่าคุณเล่น
ที่นี่นะครับ ครับ ผมว่านี่นะฮะนี่นะแม่ผมจะปล่อยให้น้องชายก็ไม่ได้ฮะ เพราะว่าเด็กๆมันไม่ยอมกันนะฮะ ยอมไหม ทีมครับเป็นผู้มอบกับจัดทีมครับ จับภาพให้สวยครับ อดีตดาวซัลโวสมัยเรียนครับ หลานนิรุตรุ่งเรืองครับ มามอบรางวัลดาวซัลโวหน่อยพี่รักคุณตู่เป็นคนมอบฮะเพราะเป็นนักเตะ ไปสนามไหนนี่แกยิงระเบิดระเบ้อครับนิรุตนี่ก็เป็นกองหน้าครับกองหน้า แต่กว่าจะยิงได้ก็จากการปั้นของพวกเรานะกองกลางครับ รุ่น10 ขวบ กี่ประตู 18วันนี้ยิงได้อีก19ประตูครับ พล พัทรพลชานีมีเหรียญอะไรใส่มาให้หมด จะหลวงพ่อคูณหลวงพ่ออะไรมึงดับเบิลรองแชมป์ดีกว่าเนี่ย ครับอยู่ข้างหน้าครับอยู่ข้างหน้าอย่าไปขึ้นที่หนึ่งนะ วันนี้ยิงกี่ลูก24ประตูครับ เอาเหรียญมาด้วยเหรียญแถมด้วยเอายังไม่ได้รับนี่หว่า อยู่ข้างหน้า ข้างหน้าหมอกล้องครับ24ประตูครับทัวร์นาเมนต์นี้9นัด นะแล้วก็ไม่เคยเล่นศูนย์หน้ามาก่อน ผู้เหล็กจับให้ยืน หน้านะครับก็โอ้โหถือว่าพลิกความคาดหมายนะคุณ ผู้ตัดสินยอดเยี่ยมครับ ธีรพัฒน์อ่อนสวรรค์ครับ นี่ตัดสินได้เสียอย่างเดียวเป่านกหวีดไม่ดังกันได้เลยครับ ได้ถ้วยพร้อมเสื้อไม่ใช่เสื้อสามารถนะเสื้อครูอ้วนเขาเอง biego Nattasan นิรันดร์บ้านครับจากสีขาวครับในรุ่น10 ปีครับ เอาป้ายบีโก้มาป้ายบีโก้ นะ <laughs> สุริยาโรรดาครับกลับบ้านเลยวันนี้ อันนี้ก็บอก ให้ไปปัดติดหน้าบ้านบอกว่าระวังสุนัขดุ แตงโมวรัญญาไหมทอง นี่เล่นสองรุ่นครับ เล่นสองรุ่นแล้วแบบไม่กลัวผู้ชายด้วยครับ นี่ครับรับมีป้ายให้อีกครับ อันนี้เขียนว่ารับซื้อน้ำยางลูกหน้าบ้าน ถือว่าเป็นเกียรติประวัติของเราเลยนะ มาเล่น สโมสรนี้เราแจก ไม่ใช่ตังเราฮะตังบริษัทเอ็นทีก็ด้วยคุณนะตุน นักเตะพัฒนาการดีเด่น ขอเชิญครูยุ่นครับเป็นผู้มอบครับ ได้แก่ น็อตอัครชัยเจนช่างครับ ได้รับเสื้อจากครูยุ่นครับเป็นเสื้อบราซิลของเนย์มาร์ มึงไม่ได้นักเตะยอดเยี่ยมมึงร้องไห้อีก มีแต่เอียให้อีกไม่รู้เท่าไหร่นะแต่เอียคุณ อาจารย์ตายอยให้อีกปวกแดง FC สีแดงครับขอเชิญครับมารับรางวัลนะครับ ได้ถ้วยที่4ไม่พอถ้วยนี้ไปขึ้นรางวัลได้อีกนะฮะ ทีม มารยาทยอดเยี่ยมฮะ ดูก็รู้ฮะนี่หน้าตาอย่างนี้ไม่น่าจะเตะใครลงฮะ โดนกันนั้นละ7-8 ลูกมั่งอะไรคุณวุฒิศักดิ์รัตนสุวรรณครับประธานสโมสรอัศวินเกาะขวางยูไนเต็ดจันทบุรีครับ เป็นผู้มอบรางวัล ชนะเลิศทั้งสองประเภทครับขึ้นสูงหน่อยนะก้าวจากเราจะก้าวจากที่3มาข้ามมานี่ได้ไหม มันก็ต้องจากรองแชมป์มานี่เพราะเราปราบรองแชมป์มาที่ บอกว่าไม่ได้ ได้แก่ กวียอดนักสู้หลานปูผู้ FC ครูผู้สอนได้แก่ ครูโอ ครูคุณตูครับคุณตูขึ้นทีละคนครับทีละคน กัปตันโก้ก็โอ้โหกวาดรางวัลไม่ว่าเล่นครับวันนี้ครับ รางวัลส่วนบุคคลก็ได้ รางวัลส่วนทีมก็ได้ฮะ นี่ฮะโก้เล่นดีๆนะท่านประธานสโมสรอัศวินเกาะขวางนะ อาจจะซื้อตัวไปอยู่ก็ได้นะ
แขวนให้หมาแขวนให้หมา อันละ2 ตัว
โอนใจมาปีแรกคว้าเหรียญทองฮะ แก้มอยู่มาตั้ง10 กว่าปีแล้ว มังกรด้วยโอ้โห มังกรหล่อ เดินเทนครับ จับไปเลย ผู้สาประตูเลย เด็กคนนี้บอกกันเลยว่า อนาคตไกลฮะถ้าไม่เป็นเบาหวานก็ความดันก่อนนะ
ขโมย
แล้วคุณครูคนไหนรับแทนดีฮะ คุณยุ่นคุณแดงรับ นี่ก็แก้ไขแก้เกมให้ทุกเกมครับคุณเองครับให้เกียรติคุณเองด้วย นี่ถ้าลูกไม่ได้อยู่นี่ขึ้นเดียนบนได้เลยครับ คุณแดงขึ้นได้เลยครับขึ้นได้เลยฮะคุณเองมา จดจำภาพเรานี้ไว้ดีนะวันนี้ อีกหลายคนครับ เดี๋ยวท่านประธานเดี๋ยวเรื่องเหลืออีก ครับถ่ายรูปหน้ากับท่านประธานครับเพื่อรับถ้วยครับ ปีแล้วก็ทองฮะที่อ่ะโอ้ไม่ธรรมดา
เดี๋ยวเราจะไปนั่งเล่นอมองอัด
ใครไม่มาครับผมครับขอบคุณ ครับขอเสียงปรบมือกับ ร้านบูบูครับนักเตะฟอร์มแรงอัปเปอร์แกลง FC ครับสีเขียวครับ โอ้โหมีโอมาแชมป์แบบงงๆครับมีโอมา งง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  ไอปอด้วยไปโอ้ใบปอมาครั้งแรกก็แชมป์มา แล้วได้ลงเกือบยิงได้ด้วย นี่ครับซุปเปอร์กัปตันของผมครับ ตัวแชมป์ คุกครุบครับคุกครุบ คุกครุบ คุกครุบครับเสรีครับคุณเสรี เจ้านัดวันนี้ครับ man of the match สตางค์นี่ไปลดตูดหน่อยครับ สองสาวครับนี่คว้า2 เหรียญเดี๋ยวไปกินเงินกับลุงตู่ ใบปอโอ้โหย รองกัปตันขึ้นคนสุดท้าย เก็ตจะย่อง คุณไปก่อนครับ โอ้โหแล้ว ขอขอบคุณท่านประธานรับเหรียญ ครับถ้วยชนะเลิศครับชูขึ้นสูงๆเลยนะทุกคนพร้อมแล้วครับกัปตันทีม
ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับพิธีมอบรางวัลฟุตซอลลีก 2020 ถึง 2021 โดยสิ่งที่มุ่งหวังจากการแข่งขันครั้งนี้นั่นก็คือ รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย แล้วพบกันใหม่ในฟุตซอลลีก 2021 ถึง 2022 ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆของ biego นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ